ลียร์พื้นที่โรงอาหารแล้วก็ห้องพักไว้รอรับลูกๆเด็กๆนะครับ นี่เป็นมุมอีกมุมหนึ่งของบ้านพักครับ ก็มีต้นไม้บ้าง ที่แรกผมมาสิซื้อต้นไม้มาใส่บ้านอีกก็เลยโอ้ยันเกะกะยันได้ลือได้ตัดอีก ก็เลยเอาจังซี่ล่ะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณโรงอาหารนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่เคลียร์เพราะว่าของพวกนี้เราจะขายออกนะครับสำหรับหมอลำซิ่งหรือหมอลำมูคณะใดที่บ่อยากลงทุนหลาย นะฮะอยากได้ชุดดีๆสภาพดีของใจเกินร้อยไปใส่ต่อเราก็พร้อมที่จะส่งต่อนะครับของพวกนี้คือส่งต่อหมดเลย ที่มากองกองอยู่นี่ก็คือส่งต่อสามารถมา สื่อได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นโรงอาหารนะครับพวกโต๊ะพวกนี้ นะครับเดี๋ยวอีกจักน้อย นะครับ อาทิตย์หน้าก็สิเริ่มจัดเคลียร์พื้นที่ทำตั้งโต๊ะเป็นโต๊ะอาหาร นะครับตรงนั้นก็จะเป็นครัว เป็นโรงอาหารนะครับตรงนี้นะครับพื้นดินตรงนี้ก็จะเท เทคอนกรีต ครับ เทคอนกรีต ทั้งหมดนะครับ เวลาเปิดวงหรือปิดวงถ้าใส่พื้นที่ในบ้านพักเขาก็สิได้ใส่พื้นที่ได้อย่างเต็มที่ ปลาบักนาวก็ย้ายออกแล้วพี่น้อง ปลาบักนาวก็ย้ายออกอันนี้คือภายในบริเวณบ้านพักของใจเกินร้อยเฮาครับ ก็เตรียมที่จะรับน้องใหม่ก็คือวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ ผู้ใดมีลูกมีหลานอยากเป็นหางเครื่องพามาเลยเด้อครับวันที่หนึ่งสิงหาครับผมแต่กะขอให้คนที่ มีพรสวรรค์ทางเต้นมา อ่าหมายถึงมีมาหลายเติบแน่นะครับเพราะว่าคันคันดิบดิบเลยนี่มันก็ต้องใส่เวลานะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้มีเวลาซ้อมโดนเราจะซ้อมกันแค่สองเดือนนะครับแล้วก็สิออกงานกันเลยฉะนั้นก็คือเอาคนที่คิดว่าสิพร้อมไปเฮ็ดงานแล้วสิคิดว่าสิไปเดินสายนำกันตลอดทั้งปีได้นะครับงานเฮาก็มีตอนนี้ก็ประมาณสองร้อยยี่สิบหกคิวงานที่กอดไว้นะครับสำหรับฤดูกาลหน้า นะฮะที่เจ้าภาพเพิ่นให้ความเชื่อใจไว้วางใจแล้วก็เฮ็ดสัญญาจอง ใจเกินร้อยไว้นะครับ น้องๆแดนเซอร์นะครับค่าตัวขั้นต่ำก็คือห้าร้อยบาทนะครับค่าโตขั้นค่าโตขั้นต่ำก็คือห้าร้อยบาทผู้ใด อ่าอยากลองมา เดินสายหรืออยากลองมาประกอบอาชีพเป็นนักร้องนักล่ำ นะครับกับบอยศิริชัยกับมาได้ครับเราไม่ได้ สอนแค่การ เต้นการร้องการรำแต่ว่าเฮา มีแนวทางที่จะ เฮ็ดให้คนมีทัศนคติแล้วก็มีความคิดที่ดีพร้อมซึ่งถ้าวันหนึ่งวันใดไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็จะออกไปแบบเป็นผู้ที่มีคุณภาพครับ เนี่ยกำลังปรับพื้นที่เคลียร์พื้นที่ นะครับ เทพื้นบริเวณนี้ก็สิเป็นพื้นคอนกรีตทั้งหมดนะครับ ดีครับ สร้างครับพอดีคันเฮาอันเทแล้วอีหยังแล้วผมผมอยากให้แต่งดินแบบเอาเอาดินขึ้นนี่ก็คือให้แต่งให้มัน balance กันเห็นไหมครับไอ้ดินที่มันเหลือกับกับขึ้นหมอง มองกำแพงอ่ะหลังหลังอ่าหมายถึงตามแนวที่เขาแนวร่องเขาอ่ะครับให้มันให้มันนุ่นขึ้นก็ได้แต่งให้เอารถแต่งให้น้ำเนี่ย จะ ไปของขวัญ ดีครับ